ครับสวัสดี เอฟ ซี ต้องไบโอเทคทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ไม่ต้องไปที่ไหนอื่นไกลนะครับอยู่ที่คอกของผมเองนะครับเอกชัยฟาร์มอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา และวันนี้นะครับมีแขกมานะครับไม่ใช่ใครที่ไหนเนี่ยครับ ทะเบียนจากนี้เลยครับ สุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้มาจะมาปล้นผมอีกแล้วนะครับเอาไปหมดคอกไม่สาแก่ใจนะครับ แนะนำให้ไปดูตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นทั่วประเทศไทย ก็ไปตามคำแนะนำสุดท้ายมาปล้นผมอีกแล้วครับ วันนี้ ก็จะมาเอาดวงใจผมไปอีกแล้วนะครับบอกว่า มาถึงกรุงลงกานะครับจะต้องเอาหัวใจทศกัณฐ์ไปให้ได้นะครับไม่ใช่ใครอื่นที่ไหนนะครับนี่เลยอย่าไปดูพร้อมกันนะครับแขกของผมนะครับไม่ใช่แขกขายโรตีแขกพวกผ้านะดีครับพี่เป้ครับ
สวัสดีครับ
นู่นอีกคนครับในหัวดวงนะครับ ใส่ทองเส้นใหญ่ๆนะครับวันนี้จัดหนักจัดเต็มนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเอาตัวไหนผมไปมาเลยครับนี่ อ่ะกล้วยหนู ตัวนี้ตั้งแต่มาอยู่ผมยังไม่รู้มันชื่ออะไรครับ วัวผมเองยังไม่รู้ชื่อ นะรู้แต่อีหูกลางหูมันใบใหญ่ๆโตๆนะลูกปลาเกียว อ่ะยืนไหม นี่ สายอูเอ้ยสาย อีดูสายหูสระอูหูยาวๆนี่ครับนี่เลย นะ grandmother grandfather ear โคตรพ่อโคตรแม่หู นะแปลทับศัพท์เลย นี่นะตัวนี้ ในหัวดวงบอลตัวนี้นะครับไม่ได้วันนี้จะไม่ยอมกลับบ้าน บ้านจากปักธงชัยถึงสุราษฎร์พันกว่าโลครับไม่ยอมกลับถ้าไม่ได้ตัวนี้ นะครับตัวนี้มาดูพัฒนาการกันเดี๋ยวหมอเอกมาดูใกล้ๆวันนี้หมอเอกเป็นตากล้อง นะครับ นี่ครับหน้าดังมาดีครับวันนี้ จากมาครั้งแรกๆนะฮะ ซี่โครงบาน นะครับหลังคือลูกระนาดเป็นเม็ดๆเลยตอนนี้ไม่มีละนะฮะตอนนี้ข้างลำตัวหนังเริ่มย่นละแสดงว่ากล้ามเนื้อขึ้นมาแล้วก็มีไขมันแทรกหนังหนังเริ่มหนาแล้ว นะครับตอนนี้กินดีนะกินหญ้าดีกินอาหารเก่งกล้วยกินเยอะ นะครับพี่เป้วันนี้เป็นไงฮะตัวนี้ถูกใจไหมฮะ
ก็ชอบครับ
ชอบนะครับชอบทำไงครับวันนี้
ชอบก็ต้องซื้อนะครับ
เมื่อวาน ผมนึกตึงหงิดตึงหงิดว่ามันคอมันเคล็ดๆไงก็ไม่รู้ นะครับในหัวดวงโทรเช้าบอกพี่ผมเดินทางแต่เช้าหกโมงโทรหาผมเลย นู่นเลยจะไปชัยภูมินู่นไปดูวัว สุดท้ายก็มาทำโทษผมอีกแล้ว นะครับพอไม่ได้ตัวอื่นก็นี่เลยจัดผมเลยนี่ นี่เนี่ยดูดูตัวนี้ก่อนฮะเดี๋ยวคอยดูอีกตัวนู้น ดูดูใบครับดูใบ ดูใบ นะดูใบครับดูอินดูสายหูต้องดูใบ ใบไม่เหมือนใครถ้าถ้าเหมือนใครผมไม่เอามาขี้ใส่คอผมแน่นอน นะครับ ตัวนี้หูเจ็บปวดเลย นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้อีกตัวได้ ตัวนี้มาดูพัฒนาการเรื่องโครงสร้างกล้ามเนื้อ ตัวนี้เอามาตอนที่เอามาก็มีตัวถังครับตัวนี้ลูกมาริโอ ตรงหูใช้ได้แต่ตัวนี้มีตำหนิที่ตาลึกนะครับ ตัวนี้เอามาเลี้ยงประกบให้เป็นเพื่อนของตัวนั้นเฉยๆ กำลังหลังแบ่งให้มาแบบขำๆผมก็ซื้อไปขำๆตัวนี้ นะครับแต่ตอนนี้ไม่ขำแล้วทรงหูสวยมากครับ กำ กำบานก้อย ก้อยสวยมากครับตัวนี้แล้วก็ตอนนี้พัฒนาการมาดีตรงที่ว่าแข้งขานะครับบูทเต็ม ขาเริ่มดำแล้วบูทเต็มนะครับสีมาดี
โตก็น่าจะไม่จุกนะนะ ลำตัว
หลังตอนนี้เป็นร่องแล้วครับด้วยความที่ว่ากล้ามเนื้อขึ้นมามาดูหลังก็ได้หลังเป็นร่องจริง นะครับหลังเริ่มเป็นร่องแล้ว
หัวกระบาลบนมันดีกว่า
นะครับไม่อ้วนธรรมดา ขนมันแบบแบบกำมะหยี่เลยเหลื่อมด้วยโดนแสงจะเหลื่อม
สูงยาว
เนี่ยวันนี้กินดีนะครับแต่ช่วงนี้หน้าผลไม้แมงวันก็พอสมควร
ยาวแล้วตอนนี้พอโตไม่จุก
อาจจะหงุดหงิดเรื่องแมงวันตอนนี้หมอเอ็กจุด
ลำตัวมันดึก
ทูบไล่ยุงให้ละไล่แมลงวัน นะครับตัวนี้อีกสัก ไปปลายฝนหรือว่าเข้าหนาวน่าจะเริ่มใช้งานได้แล้วนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเอาสายประทึงใส่นะฮะสายหูสระอูใส่ไปอีก นะครับ ตัวนี้สองตัวนี้แม่มันสายไหนผมก็จำไม่ได้นะครับ เพราะจำได้แต่พ่อตัวนี้ลูกมาริโอตัวนั้นลูกปลาเกียวนะครับ เดี๋ยวเวลาผสมต้องถามเจ้าของเขาเดิมอีกทีหนึ่ง นี่ครับหูใบเยอะครับ ก้อยสวยสวยงาม
ก็ดีว่าซื้อพวกอันสามแสนว่า
เดี๋ยวเราไปถามนู่นเลยครับ
ดีว่าซื้อสามแสน
ในหัวเรานะฮะ ในหัวดวง
ครับผม
วันนี้เป็นไงครับวันนี้
ถูกใจมากครับ
วันนี้ จะจะไปที่สุราษฎร์ด้วยใช่ไหม
ครับผม
จะมาเอาดวงใจไปอีกแล้ว เดี๋ยวต่อไปผมต้องไปซ่อนไว้เซฟเฮาส์ ครับอินดู ของสวยๆงามๆขายได้เสมอครับตอนนี้ชั่วโมงนี้ชั่วโมงไหนก็ขายได้ครับขอ มันขึ้นอยู่ว่า ของนั้นสิ่งนั้น สวยงามจริงหรือเปล่านะครับ นะครับสายเลือดก็ดีนะครับความงามก็ดีถ้าบวกกันได้มันก็จะคูณสองคูณสามไปนะครับ สิ่งที่ดีมันก็อยู่ในตัวนี่แหละครับนะครับ ของสวยๆงามออกมาก็ยังไงก็ไม่พอขายนะครับ มีแต่คนมาขอ มาถามซื้อ ตัวนี้นะครับผมเอามาผมก็บอกกำนันหลังว่าผมจะมาเลี้ยง แต่ว่าในหัวดวงก็เหมือนกับน้องนะเป็นพี่เป็นน้องกัน แบ่งไปนะครับเป็นคนอื่นผมผมก็ยังไม่ให้นะครับเพราะตัวนี้ผมผมก็รัก คือ ทองตอนนี้บาทละสามหมื่นสองนะครับ นะครับให้มันขึ้นไปสี่ห้าหมื่นถ้าเรามีเงินเราซื้อได้นะครับแต่ถ้าวัวอย่างเงี้ยนะครับอยากได้แบบเนี้ย มีเงินเราก็หาซื้อไม่ได้ นะครับ มันต้องรอจังหวะรอเวลานะครับ ไม่ใช่ว่าอืมเอาเงี้ยอยากได้แบบนี้เลยนะเอาเงินสักล้านนึงซื้อมันไม่ซื้อไม่ได้ตอนนี้ในหัวดวงก็ตะเวนหาผมก็ช่วยหานะครับแล้วก็พวกพวกทั้งภาคกลางภาคอีสานช่วยกันหาหมด นะครับเพื่อจะเจาะเอาของสวยๆงามเอามาให้กับในหัวดวงแต่จนแล้วจะรอดก็หาไม่ได้ ก็แนะนำให้ไปหาภาคกลางพี่เป้ก็ไป วันนี้พี่เป้ก็มากับในหัวดวงนะครับไปทางอีสาน สุดท้ายก็กลับมาหาผม แล้วก็มาล่อผมเองนะครับในฐานะที่แนะนำไปแล้วไม่ได้ของ นะครับ ตอนนี้เลยนะช่วงท้ายนะครับเดี๋ยวก็ เนี่ยขอฝากเนื้อฝากตัวตัวนี้นะครับ นี่เลยเดี๋ยวเนี่ยสามหนุ่มสามมุม นะครับ ก็ฝากติดตามตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ก็ไปที่แน่นอนแล้วนะครับ ก็ ผมเป็นคนใจง่ายนะครับ คือถ้าไม่เห็นแก่เงินรับรองผมไม่ขายแน่นอน ที่ผมขายเพราะผมเห็นแก่เงินนะครับ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับ ตัวนี้ไม่มีชื่อไปตั้งเอาใหม่ได้เลย นะครับ จะไปอยู่ที่สุราษฎร์นะครับ ส่วนราคาเท่าไหร่เดี๋ยวคุยกันหลังไมค์นะครับก็คือราคาซื้อขายจริงนะครับ ไม่ได้หมกเม็ด นะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อ สองบาทไปบอกสามบาทซื้อห้าบาทไปบอกสิบบาทไม่ใช่ เพราะว่าเราไม่ให้พ่อค้านะครับ ไม่ได้ซื้อมาขายไปเราเลี้ยงเอาลูก นะครับ อยู่ในกลุ่ม ก็แบ่งกันไปนะครับ ก็ฝากติดตามฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ท้ายสุดนะครับ ในหัวดวงพี่เป้ แล้วก็น้องหูกลางเนี่ยต้องขอลำลา เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อน เดี๋ยวมีพัฒนาการ เอฟ ซี ใหม่ๆหรือว่าบางครั้งผมอาจจะบินไปถ่ายที่สุราษฎร์เลย จะเอา ภาพที่สวยงามมาฝาก เอฟ ซี นะครับ ว่าวัวงามๆจากที่นี่ไปอยู่ที่สุราษฎร์ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่เหลือสักตัวไปอยู่ที่นู่นหมดเลย นะครับ ไม่ว่าจะเป็น นาโน ปานวาดจุกช่อนะครับไปอยู่ที่นั่นหมดเลย แล้วตัวนี้จะตามไปอยู่ด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ไปสร้างสีสันทางภาคใต้นะครับ ตอนนี้ของสวยๆงามไปอยู่ภาคใต้กันหมดแล้วสำหรับของผมนะฮะ ครับวันนี้ก็ขอลำลา เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ